จังหวัดแพร่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากปัญหามลพิษหมอกควันและไฟป่ามาอย่างยาวนาน เพราะในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ข้าวโพด และหลังฤดูการเก็บเกี่ยว เกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่มักจะมีการเผาตอซังข้าว ข้าวโพด วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เผาหญ้า วัชพืช เพื่อเตรียมการเพาะปลูก อีกทั้งในหลายครัวเรือนยังใช้วิธีการเผาถ่านแบบดั้งเดิม ทำให้เกิดหมอกควันและฝุ่นละอองในอากาศ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนทั่วไปเป็นวงกว้าง เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าเป็นจำนวนมาก รวมทั้งจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน ในกรณีการเผาในพื้นที่ริมทาง ส่งผลให้ทางจังหวัดแพร่ต้องสูญเสียงบประมาณในการแก้ไขปัญหาแต่ละด้านเป็นจำนวนมาก จากหนึ่งในปัญหาดังกล่าว คือการเผาถ่านแบบดั้งเดิม ทำให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการนำเตาเผาไร้ควันไบโอชาร์ขนาด 200 ลิตรมาใช้ ซึ่งเป็นเตาที่ถูกผลิตขึ้นจากวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น โดยได้รับการพัฒนาจนมีประสิทธิภาพ การเผาไหม้ และการควบคุมอากาศภายในให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ได้ถ่านที่มีคุณภาพ ประหยัดเวลาในการเผาถ่าน สร้างประกอบได้ง่าย ราคาถูก เหมาะกับครัวเรือนที่มีการใช้ถ่านเป็นพลังงานในการหุงต้มประกอบอาหาร ผลลัพธ์จะทำให้มีการใช้งานเทคโนโลยีพลังงานเตาเผาไร้ควันชนิดเห็นผลเร็ว การมีส่วนร่วมของชุมชน ประชาชน ในการลดการเผาในที่โล่งแจ้ง ประชาชนมีรายได้ สร้างงาน สร้างรายได้ การมีส่วนร่วมของฟาร์ม เกษตรกร ผู้นำชุมชน และประชาชนทั่วไป เป็นการสร้างเครือข่ายในการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นตามมา ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟู และการจัดพื้นที่ป่าต้นน้ำที่เสื่อมโทรม ให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศ เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อให้ชุมชนในพื้นที่ได้รับการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติ ลดความเสียหายด้านชีวิตและทรัพย์สิน ฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมคืนสู่ป่าธรรมชาติ ลดการรุกล้ำพื้นที่ป่า และอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติหรือไฟป่า ลดหมอกควัน สร้างเศรษฐกิจชุมชน การใช้ชีวิตอย่างกลมกลืน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการรักษาป่าอย่างถาวร
ตอนหน้าพบกับการจัดกิจกรรมอบรมการใช้เตาไบโอชาของจังหวัดแพร่กันนะครับ